ผมขอยกตัวอย่างและอาจจะไปเร็วในสิ่งที่ผมกำลังจะทำให้ทุกคนเข้าใจว่ามันคืออะไร กรณีที่คุณขับรถแล้วมันมีเสียงดังมันก็เกิดจาก ลูกหมากโช้คปีกนกอะไรพวกนี้ผมก็เลยจัดจัดเป็นเซตให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำ มันสามารถจัดการแล้วก็ประเมินค่าใช้จ่ายให้ ให้กับทุกคนรู้ได้ เป็น Teana เจ สามสิบสอง ซึ่งจะเป็นอยู่ในกลุ่มของประมาณปี สองพันสิบสอง สิบสาม ถ้าเกิดขับ Teana อยู่คุณจะจัดเซตใหม่เป็นโช้คสี่ต้นชุดลูกหมากแปดตัวพร้อมชุดปีกนกในราคาปกติคุณดูค่าอะไหล่เนาะที่ผมทำไว้อะไหล่พร้อมค่าติดตั้งโอเคฝั่งนี้ถูกต้องแล้วนะ ฝั่งนี้ บรรทัดที่หนึ่งก็คือโช้คสี่ต้นบรรทัดที่สองก็คือลูกหมากแปดตัวบรรทัดที่สามก็คือชุดปีกชุดชุดปีกนก สามบรรทัดนี้ผมทำเป็นหัวข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม คุณเอาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมาบวกกันเท่ากับว่าคุณต้องใช้เงินในการทำรายการสามรายการนี้ในราคา สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบ บาท ถ้าเกิดทำทั้งหมด สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบ บาทคุณจำแค่นี้ก่อนเลย จำแค่นี้ก่อนเลย โอเคนะ ขอเปรียบเทียบ เป็น เอ ซี วี สี่สิบ จะเป็นของ Camry ละค่อยๆเห็นภาพนะ แต่ถ้าเกิดคุณขับ Camry ปีศูนย์ปีสิบสองเหมือนกัน คุณจะทำคุณจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายในการทำช่วงล่างว่าด้วยชุดโช้คชุดลูกหมากแล้วก็ปีกนก สองหมื่น หกพันหกร้อยห้าสิบแปด บาท นี่ เคลียร์นะ คันที่สามขอเป็น Accord ดูเสร็จแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อ Accord จี แปด ปี ศูนย์แปดถึงปี สิบสอง คุณจะเซ็ตช่วงล่างใหม่โดยใช้ โช้ค ที่เป็นผู้ผลิตโช้คติดรถก็คือโชวะ แล้วก็ลูกหมากแปดตัวเป็นมาตรฐานของอเมริกาแล้วก็ปีกนก รวมกันคุณต้องเตรียมเงิน สองหมื่น เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท ผมก็เลยจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณขับรถซื้อรถ Accord หรือว่ามีรถ Accord อยู่แล้วมีรถ Teana อยู่แล้วมีรถ Camry อยู่แล้ว เปรียบเทียบคุณจะเสียเงิน สองหมื่นหกพัน ในการทำช่วงล่างของรถยนต์ในกลุ่มของ Accord ของกลุ่มของ Camry คุณจะจ่ายค่า maintenance หรือเปลี่ยนช่วงล่างของ Accord อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาท คุณจะจ่ายใน Nissan Teana Nissan Teana เจ สามสิบสอง สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบ บาท คุณจำแค่นี้เลย น่าจะเริ่มเห็นภาพที่ผมกำลังจะทำให้ทุกคนเห็นในสิ่งที่กำลังจะสื่อนะ เคลียร์นะ โอ้โห นี่แหละที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้ มันสามารถประเมินแล้วก็ทำได้ ส่วนใครมีงบทำอะไรก่อน ก็ทำอย่างนั้นก่อน ไม่ต้องทำเป็นทั้งสาม สามเซตก็ได้ ทำมันเป็นชุดๆไป เคลียร์